สวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวนเนาะค่ะมื้อนี้พาเข้าสวนเกษตรของพ่อสาลีจ้า ไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าพ่อกำลังเฮ็ดหยังอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพ่อก็กำลังปลูกบักพริกอยู่ค่ะ หลังจากที่แม่เก๋ซื้อบักพริกมาให้เนาะค่ะ รอบนี้ปลูกบักพริกรอบอ่า คู่คันนาเลยจ้า อันนี้เฮ็ดเป็นไร่นาเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่ว่าช่วงหน้าเวลาเขาเพิ่นเฮ็ดนาเราก็สิได้เฮ็ดนาไว้ในนี้เนาะค่ะ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดประโยชน์อิหยังเพิ่งจะดันดินขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็ จะปลูกผักบุ้งแก้วค่ะ แล้วก็เลี้ยงแหนแดงไว้ให้ไก่ไข่นำเนาะค่ะ ตอนนี้สวนเกษตรของพ่อสาลีก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่อีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่พ่อเพิ่นดุดป่าคาทิ้งเนาะค่ะ ป่าคาก็เป็นคาเหลืองค่ะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแอ่งน้ำที่แม่เก๋ถ่ายให้เบิ่งตะกี้เนาะค่ะ มันเคยเป็นป่าคามาก่อน ส่วนผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามแม่เก๋มาแต่ดนๆแล้วก็จะเห็นเนาะค่ะ ก่อนหน้านี้แม่เก๋ก็จะเข้าสวนเกษตรบ่อยแน่เนาะค่ะ พออ่าได้มาเลี้ยงงัวงัวมันหลายขึ้นก็บ่ค่อยมีเวลาได้เข้าสวนเกษตรปานใดค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เลี้ยงงัวแล้วๆพ่อสาลีเพิ่นก็เลยเข้าสวนเกษตรเพิ่นเนาะค่ะ ต้องฟ้าวมาปลูกบักพริก ย้านบักพริกมันตายก่อนเนาะค่ะ ต้องฟ้าวปลูกไว้ เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บผลผลิตออกไปขายคือเก่านั่นล่ะค่ะ สวนเกษตรของพ่อสาลีเนาะค่ะ เฮ็ดกินเหลือกินเราก็ขายค่ะพี่น้อง เราก็เฮ็ดเป็นเศรษฐกิจที่แบบว่าบ่เกินโต บ่ลงทุนหลายเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่กันได้แบบยั่งยืนเนาะค่ะ ตามที่พ่อเพิ่นบอกไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนเกษตรของพ่อสาลี เพิ่นก็อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเด้ค่ะ บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านเนาะค่ะ อยู่ออกมาจากหมู่บ้านมาอีกก็ประมาณ สองถึงสาม โลพู้นล่ะค่ะ แต่ตอนนี้สวนเกษตรพ่อก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าต้นกล้วยที่พ่อปลูกไว้ก็เริ่มหนาตาขึ้นมาเนาะค่ะ หลังจากที่พ่อเพิ่นปลูกกล้วยไว้หลายๆแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เก็บผลผลิตออกไปขาย ได้เงินหลายบาทเด้ค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้พ่อได้ตลอดเนาะค่ะ แต่ละเดือนนี่พ่อก็จะมีรายได้บ่ต่ำกว่าเดือนละ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะคะ ที่เพิ่นเก็บของออกไปขายเนาะค่ะ ในสวนเกษตรของพ่อสาลีนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานค่ะ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาเนาะค่ะ ปลูกผัก ปลูกมีไว้ถ้าขาย ปลูกผลไม้ สิ่งใดที่พอเฮ็ดได้ลดต้นทุนได้เฮาก็เฮ็ดไปนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องด้านในนี้เอ่อเป็นเป็นป่าเขาเนาะค่ะ เขาก็กำลังถอก แต่พ่อเพิ่นก็เลี้ยงกบไว้ในนี้นำค่ะ เป็นกบปล่อย แต่เพิ่นก็ล้อมผาด่างไว้เนาะค่ะ เพื่อที่ว่าบ่ให้มันออกไปข้างนอก บ่ล้อมไว้บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคะ มีแมวมาเนาะค่ะ แมวก็มาย่องนำอันข้างๆ เอ่อ ป่าเขาเนาะค่ะ เพิ่นสิมากินกบนั่นล่ะค่ะ นี่ก็เป็นบ่อปลาค่ะ บ่อปลานี่เพื่อที่ว่าบ่ต้องขุดเลิกดอกค่ะ เราอยากกินยามใดเราก็เอาขึ้นมาเนาะค่ะ สามารถที่สิหว่านแห สามารถสิจับได้ง่ายๆเนาะค่ะ ถ้าเป็นสระมันก็สิเลิก เราก็ต้องสูบน้ำ กว่าเราสิได้กินปลาเราก็ต้องสูบน้ำเบิดบ่อ แต่บ่อปลาของพ่อสาลีตรงนี้เพิ่นก็แค่ดันดินไว้เพื่อให้มันเป็นแอ่งน้ำไว้ถ้าเลี้ยงปลาเนาะค่ะ นี่ก็เป็นผักบุ้งแก้วที่พ่อเพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะ ที่แม่เก๋เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าพ่อเพิ่นปลูกไว้ที่นี่แม่ค้าเนาะค่ะ เพิ่นสั่งทุกมื้อทุกมื้อรายได้จากผักบุ้งแก้วแค่น้อยๆส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นรายได้ของเพิ่นเดือนละ สองพัน เลยค่ะ แต่ละเดือนเนาะค่ะ เพิ่นก็มีรายได้เข้ามาทุกๆเดือน นอกจากว่าเพิ่นจะเลี้ยงงัวแล้ว การเลี้ยงงัวนี่ก็เป็นเงินเก็บค่ะ ส่วนการทำเกษตรแบบนี้ก็เป็นรายได้ที่เราเอาเอามาใช้จับจ่ายในแต่ละมื้อเนาะค่ะ รายได้ของพ่อสาลีนี่ก็เข้ามาแบบนี้ล่ะค่ะ พ่อบอกว่ามันยั่งยืนกว่ากันเนาะค่ะ พ่อก็เลยเฮ็ดสวนเกษตรไปพร้อมควบคู่กับการเลี้ยงงัวนั่นล่ะค่ะ แม่เก๋ก็เรียนรู้จากพ่อมาเรื่อยๆเนาะค่ะ การทำเกษตรเนาะค่ะ ของสวนเกษตรของพ่อสาลีนี่เพิ่นก็จับพลัดจับถูมาเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะ ลองผิดผิดลองถูกอิหยังมาหลายๆอย่าง ส่วนมื้อนี้แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็พอใจในสิ่งที่เจ้าของมีแล้วล่ะค่ะ พอใจในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดได้ นั่นก็คือความสำเร็จของเพิ่นแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่าการที่เพิ่นปลูกเนาะค่ะ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ แค่เพียงว่าเราบ่ต้องเอาเงินไปซื้อเขามากิน เราปลูกได้เราก็ปลูก เราพอขายได้เราก็ขาย การใช้เงินในแต่ละมื้อมันคือค่าใช้จ่ายค่ะ พยายามลดค่าใช้จ่ายให้ได้หลายที่สุด พยายามเพิ่มรายได้ก็ให้ได้หลายที่สุดคือกันค่ะ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ที่พ่อสาลีปลูกไว้ตอนนี้ก็กำลังออกผลผลิตหลายเนาะค่ะ เก็บขายทุกมื้อ มื้อละหนึ่งร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่บ้านเฮาร้อยหนึ่งนี่ก็ถือว่าหลายอยู่เด้ค่ะ คิดเบิ่งโลดว่าเก็บขายทุกมื้อในระยะเวลาสิบห้ามื้อนี่ก็ได้เงินเป็นเงินบ่ต่ำกว่าพันห้าพู้นเด้ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะพ่อก็กำลังเฮ็ดค้างบักถั่วเพื่อที่ว่าให้มันได้ย่อยลงมาค่ะ เก็บง่ายบักถั่วก็จะได้เก็บโดนเนาะค่ะบ่มีเพลี้ย นี่ค่ะ ผลผลิตพ่อก็กำลังออกเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะ ออกกันต่อเนื่องเนาะค่ะ ผักทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มออกมาเรื่อยๆ พ่อก็กำลังดัดแปลงเนาะค่ะ พื้นที่แปลงเกษตรเจ้าของ เพื่อที่ว่าให้มันเหมาะสมกับพืชหรือว่า อ่า สิ่งที่เจ้าของจะเอามาปลูกนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ หลังจากที่บ่ได้เข้ามาโดนแล้ว มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องเลาะสวนเกษตรของพ่อสาลีสักโดนๆแหน่เนาะค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งสิ่งมีชีวิตในสวนเกษตรของพ่อสาลี มันก็ยังดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาอยู่เป็นตาเบิ่งของเพิ่นอีหลีตัวละเนาะค่ะเนาะ สำหรับ เอฟ ซี สายเกษตรเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวนไว้นำเด้อค่ะแม่เก๋สิเอาคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันเนาะค่ะ สำหรับสวนเกษตรของพ่อสาลี มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็รอติดตามกันตอนต่อไปค่ะ ว่าพ่อสาลีเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังไว้อีกเนาะค่ะ เอาว่าแล้วแม่เก๋ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของแม่เก๋นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามกันไปโดนๆ คอยเบิ่งคอยแยงกันเนาะค่ะ อาจจะมีคลิปเกษตรแน่คลิปงัวแน่นั่นล่ะค่ะ ผสมปนเปกันไปบอกเล่าเรื่องราวการทำเกษตรกันเนาะค่ะ